วันนี้ผมต้นครับ เราจะมาสาธิตการเชื่อมบลูทูธนะฮะ อุปกรณ์SYNC 3ทุกรุ่นเลยนะฮะ Focus Eco Sport Ranger Everest กับระบบ Android ของเราที่ติดไปนะครับ วิธีการเชื่อมบลูทูธนะฮะ อันดับแรกครับ เข้าไปที่หน้าเมนูของ SYNC ก่อนนะฮะ เชื่อมเหมือนโทรศัพท์เลยนะครับ ไม่ยากครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ กดคำว่า add Bluetooth นะฮะ
Search for your vehicle on your device and select it once it is found.
โอเค หลังจากที่ท่านกดแล้วให้ท่านสลับไปที่หน้า Android นะครับ กดคำว่าค้นหาอุปกรณ์ครับ ของเราจะขึ้นมาครับ เช่นคันนี้เป็นโฟกัสนะฮะ ให้กดคำว่า Ford Focus นะครับ แล้วท่านสลับ
Confirm that the pin displayed on Sync matches the pin displayed on your device.
ไปที่หน้า Ford ตกลงนะครับ กลับมาตรงนี้ ที่หน้า Android ครั้งกด ตั้งค่าให้ตรงกัน ก็
For your safety, please stay alert to changing road conditions and use Sync's voice-activated features while your vehicle is in motion.
เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับง่ายๆเลย ครับ Ford เนี่ย pair ได้ 2 อุปกรณ์นะฮะไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ท่านสามารถ pair ทั้งโทรศัพท์ท่าน แล้วก็ ตัวของเราเนี่ยเป็นแค่ media เท่านั้นเอง ไม่มีปัญหาครับ โอเค หลังจากที่ pair เสร็จแล้วให้ท่านกดตรงนี้ครับ เสียงโทรศัพท์ติ๊กออกนะครับ เป็นอันเรียบร้อย นะครับ กดอีกครั้งก็จะเป็นที่ Ford นะฮะ บลูทูธ เห็นไหมจะเป็นตัวโน้ตเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ